นายกรัฐมนตรีถึงเชียงใหม่แล้ว พร้อมยืนยันเวทีสภาปฏิรูปเป็นกลาง ขอกปปส.เข้าร่วมนำแนวทางเสนอในสภาปฏิรูปประเทศ และจะอยู่ปฏิบัติภารกิจต่อจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ก่อนหยุดพักผ่อนกับครอบครัวถึงปีใหม่ ส่วนมวลชนกปปส.เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยคึกคัก จัดงานฉลองวันคริสต์มาสคาดถึงเขาดาวปีใหม่ ย้ำจุดยืนปักหลักชุมนุมจนกว่าจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติมีมติให้เลื่อนการสอบโอเน็ตเนื่องจากตรงกับวันเลือกตั้ง โดยชั้นป หก จากเดิมสอบวันที่ หนึ่งถึงสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็น แปด กุมภาพันธ์ ส่วนม สาม เป็น แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ ประกาศผลพร้อมกันวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนการสอบวิชาสามัญ เจ็ด วิชายืนยันตามกำหนดการเดิม ศิลปินชาวอินเดียโชว์ผลงานประติมากรรมทรายรูปพระเยซู สูง สามสิบห้า ฟุต และกว้าง เจ็ดสิบห้า ฟุต ที่ชายหาดปูริ รัฐโอริสา โดยใช้ทรายกว่า หนึ่งพัน ตัน และใช้เวลากว่า สาม วันจึงสร้างสำเร็จ เพื่อฉลองเทศกาลคริสต์มาสและดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชม
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง